สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhaeyThai-SapaiMex นะคะ วันนี้ก็รดน้ำต้นไม้เสร็จค่ะ ตอนเช้าเปิดน้ำอัตโนมัตินะคะรดในสวน ที่เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็แปลงผักด้านข้างนี้ก็มารดมือค่ะ ทุกวันเช้าเย็น นะคะ หลังจากที่เราดูแลมาเป็นแรมเดือนนะคะ ก็ มีความสุขค่ะนะคะ ทุกเช้าเดินออกมานะคะ ก็จะมาสอดส่องผัก สอดส่องต้นไม้ผักที่เราปลูกเนี่ยมีความสุขค่ะ อากาศลมเย็นๆสบายแดดยังออกไม่เยอะนะคะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ประมาณ8 โมง 8 โมงแล้วค่ะ ค่ะ8 โมงแล้ว นี่ค่ะ ต้น อะไรนะแตงกวาแตงกวาเป็นพันธุ์ ไม่ใช่แบบแตงกวาไทยอะค่ะ เป็นพันธุ์แบบนุ้ยจำชื่อไม่ได้อะเดเมีย หรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะเขาติดลูกแล้วนะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ <laughs> บวบงูค่ะ บวบงูหนูก็ติดลูกให้แล้วนะคะนี่ หลังจากที่พยายามเพาะมา ทุกๆปีไม่เคยสำเร็จเลยนะคะ ปีนี้หนูมาแล้วค่ะ นี่ นี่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 บวบงูค่ะ เห็นไหมคะ ดอกมาเต็มเลย ดอกหนูมาเต็มเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะขาวๆเนี่ยค่ะ ดอกบวบงูนะ เพิ่งเคยเห็นปีแรกตื่นเต้นมากๆนะคะ นี่ปลูกในกระถางนะคะนี่ ปลูกในกระถางนะคะ เพราะว่าปลูกเขาไว้แล้ว แล้วก็ย้ายเข้ามาพันขึ้น ค้านนะคะ ก็ปล่อยให้อยู่กับแตงกวานะคะ ปล่อยให้อยู่กับแตงกวาทางนู้นนี่ก็ ปลูกมะระญี่ปุ่นค่ะ ลองปลูกมะระญี่ปุ่นดูเขาก็ขึ้น ให้นะคะ แต่ว่าพริกยังไม่ประสบผลสำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูพริกกันค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่ต้นพริก ติดดอกเต็มเลยก็คอยบำรุงกันไปค่ะ ฉี่ ใช้ผงชูรสแล้วก็อะไรนะ เครื่องดื่มชูกำลังน้ำซาวข้าวนะคะรดเขาเดี๋ยวจะพยายามรดให้ได้ทุกๆ3 วันนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ขั้วเขาแข็งแรงนะคะ จะได้ติดลูกนะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ มีต้นใหญ่อยู่3 ต้น เฮ้เฮ้เฮ้ มีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย อู้อู้อู้ วิ่งไปแล้วเนี่ยค่ะ ตัวนี้อยู่กับต้น พริกตัวนี้ทุกวันเลยนะคะ มะละกอมี5ต้นนะคะ ปลูกไว้ก็เท่าที่สอบถามผู้รู้มานะคะ เขาบอกว่าเป็นต้นกระเทยทั้งหมดเลย ว้าว อะไรจะโชคดีของนุ้ยประมาณขนาดนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ติดดอกออกผล เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนี้เรารอ เดี๋ยวรอให้เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดอกเขาสมบูรณ์ ดอกเขาใหญ่บึ้มเมื่อไหร่ก็จะติดลูกเมื่อนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ต้นที่1นะคะ อยู่กับค้างผักค่ะ อยู่กับค้างผักนะคะ ต้นสูง แล้วนะคะ ถ้าจะกินก็คงจะต้องสอยแล้วค่ะ งานนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่2กันค่ะ ต้นที่2ก็คืออยู่หน้าบ้าน นะคะ นี่หน้าบ้าน ค่ะ ตัดตอเขาออกไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งดูเขาขึ้นมาใหม่ สูง เดี๋ยวจะได้ตัดอีกแล้วค่ะ เขาจะได้ลงหัวใหญ่ๆนะคะ ขมิ้นค่ะ ขมิ้นเหลือง จิงจูฉ่ายเราจะต้องได้รื้ออีกแล้วค่ะ รื้อแล้วก็เดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่นะคะ เขาเริ่มตั้งต้นแล้ว เนี่ยค่ะ ต้นที่2 ต้นนี้ต้นแรกเลยนะคะ ที่ให้ผลผลิตนะ ต้นเขาแข็งแรงมากค่ะ ใหญ่ เนี่ยค่ะ อันนี้ไว้กินสุกนะคะ พวกนี้ แต่ว่าลูกกลมๆนี้จะไปตำนะ แต่ว่าถ้าลูกเรียวๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้คุณสามีกินสุกนะ เนี่ย เยอะมากดกมากค่ะ ขึ้นไปก็เต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้บ้านก็กลายเป็นป่าไปแล้วนะคะ นี่ ต้นหางนกยูงก็โตวันโตคืน เพิ่งลงปีที่แล้วก่อนหนาวนะคะ ก่อนกลับเมืองไทย นะคะ ปีหนึ่งพอดี เนี่ยสูงแบบ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นร่มได้แล้วค่ะ เพราะว่าปลูกไว้เพื่อที่จะทำร่มให้กับรถนะคะ รถจะได้ไม่ร้อนแดดนะคะ แดดเขาจะไปมาทางนู้นนะคะ ก็ช่วงบ่ายก็จะได้ มีร่มให้รถนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าบ้านกลายเป็นป่าหมดแล้วนะคะ <laughs> ปลูกกันไปปลูกกันมาขยันปลูกกันจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้นมะขามค่ะ มะขามเปรี้ยว เพิ่งเอาลงได้ประมาณ เดือนกว่าๆนะคะ ดู เขาโตไวมากค่ะ นี่อีกหน่อยก็จะมีมะขามเปรี้ยวกันแล้วนะคะ เอามะขามอ่อนไปทำอาหารได้นะคะ ทำน้ำพริกมะขาม ใบเนี่ย ยอดใบอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปทำต้มส้ม โหย ขอบอกไม่อยากจะพูดเลย นะคะ อร่อย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันค่ะ จะผ่านเลยก็ไม่ได้ต้นมะกรูดให้ดูหลายรอบแล้วแต่ก็ดูลูกมันสิคะ ดกแบบว่ากิ่งเอ็นเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งเอ็นเลยคือเขาดกมากๆนะคะ มองไปตรงไหนก็มีแต่ลูกแต่ว่าใบเขาจะเล็กนะคะ ปีนี้เพราะว่าลูกดกมาก ขายลูกค่ะ ปีนี้ไม่ได้ขายใบนะ ใบเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ โดนหนอนชอนใบเล่นงานด้วยนะคะ นี่ โอ้โห ลูกเบิ่มๆ เนี่ยค่ะ นี่ลูกใหญ่มากนะคะ ตอนนี้อาทิตย์หน้าเปิดขายอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถามคนที่เขาออเดอร์มาก่อนนะคะ ไปหลังบ้าน ต้นแค เก็บกินไม่ทันก็โอ้ มีที่ฝักแห้งแล้วเดี๋ยวจะเก็บแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนนะคะ แล้วก็จะลองเพาะดูนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ต้นที่ 3มะละกอ เนี่ยฝักแห้งแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะได้เก็บแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บนะคะ เนี่ยฝักแห้งแบบนี้โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเขาโดนน้ำแล้วเดี๋ยวปล่อยให้เขา เรียกว่าอะไรล่ะ แห้งก่อนนะคะ นี่ค่ะมะละกอต้นที่3ตรงนี้ก็มีต้นอะไรนะ มะระค่ะ ก็ปลูกไว้ตรงนี้แต่ว่าเขาไม่ค่อยโดนแดดนะคะ ก็ไม่ค่อยต้นไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ โหระพา ต้นมะพร้าวคุณสามี แต่ว่าปีนี้นี่ปลูกมะเขือเทศไม่ค่อยโอเคเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวปีหน้าลองใหม่นะ โหระพาก็งามค่ะ ไม่ใช่ค่ะ แมงลัก นะคะ ตะไคร้เดี๋ยวต้องย้ายที่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่โดนแดดนะคะ นี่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  เห็นไหมคะ นี่ก็ต้นกระเทยค่ะ กระเทยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ดูดอกค่ะ มาเป็นพวงอย่างนี้นะคะ แต่ก้านไม่ยาวก็คือกระเทย มีลูกติดมาแล้ว1ลูกนะคะ นี่คือต้นที่3เนี่ยค่ะ ชื่นใจมากค่ะ ปีนี้ปลูกผักปลูกผลไม้แล้วเขาออกดอกออกผลให้นะคะ นี่ต้นแบล็คเบอร์รี่ก็ให้ดูกันอีกก็ชื่นใจเหมือนกันค่ะเนี่ยติดดอกเยอะเลยนะคะ ปีนี้ เนี่ยค่ะแบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่พอดีคุณสามีเพิ่งย้ายลงนะคะ ก็เลยยังไม่ติดดอกไปแล้ว แล้วก็ร่วงหล่นเพราะว่าเขาต้องปรับสภาพ ตัวเขาให้เข้ากับ ดินนะคะ นี่ต้นที่4ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกกระเทยเหมือนกันค่ะ มาเป็นพวงๆแบบนี้นะคะ มาเป็นพวงๆไม่ดอก แต่ว่าต้นเขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เพราะว่าต้นเขาลำต้นยังเล็กอยู่นะคะ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่นะคะ นี่ ก็กระเทยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยไอตัวแสบไปไหนนะแล้วก็ ฝรั่งก็ให้ผลผลิตเยอะมากค่ะ ปีนี้นะคะ ฝรั่ง ไส้ในสีแดงค่ะ นะ นี่ก็ ที่ปลูกชำก็ให้ดูเรื่อยๆนะคะ มีความสุขค่ะ ไม่รู้สิ อยู่กับสวนแล้ว มีความสุขไม่ต้องแบบไปดิ้นรน หรือว่าไปแย่งชิงกับใครนะคะ เนี่ย แก้วมังกรเดี๋ยวปีนี้จะลองบำรุงเขาดีๆนะคะ ดูว่าเขาจะโตไหมปลูกมาปี2ปีแล้วไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะ ลองใหม่ มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ แตกยอดใหม่ออกมาแล้วนะคะ นี่ชะอมปีนี้ได้กินแบบจุใจมากค่ะ ชะอมปีนี้ได้กินแบบจุใจมากๆนะคะ นี่แตกใหม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์ นะคะ ก็ได้เก็บกินอีกแล้วนะคะ เนี่ย โหยกินกันไม่หวาดไม่ไหวเลย นะคะ ชะอมปีนี้แบบภูมิใจมาก ไม่เสียแรงที่แบบว่า ฟูมฟักกันมานาน นี่ยอดนี้เห็นไหมคะ แมลงทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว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  มาทำอะไรอยู่บนต้นชะอมของฉัน ดูสิ นี่ค่ะ แอบส่อง แอบส่องแมลงค่ะ มาทำอะไรกันเนี่ย อ้าว หล่นไปแล้ว ขอแอบดูหน่อยไม่ได้ ดูจักจั่นเขาลอกคราบไปค่ะ มะนาวก็ เดี๋ยวคงต้องหายามาฉีดกันหนอนชอนใบค่ะ ทั้งมะนาวทั้งมะกรูดเลยนะคะ เจอแบบว่าหนักมากนะคะ พริกอีกต้นค่ะ ตอนนี้ก็บำรุงต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ ต้นใหญ่แล้วก็นู่นค่ะ นี่มี2ต้นนะคะ ต้นใหญ่ มีกินตลอดทั้งปีเลยค่ะ หน้าหนาวเขาก็ไม่ตายนะคะ อยู่มาด้วยกันแบบจะ2ปีแล้วค่ะ มะเขือพวงก็ ออกลูกมาเรื่อยๆนั่นค่ะ ออกดอกเต็มเลยค่ะนั่น เก็บไปส่งไปให้เพื่อนทั้งที่ มิชิแกนนะคะ มิชิแกน แล้วก็ส่งให้กับน้องพิมพ์นะคะ เก็บให้น้องพิมพ์ เนี่ย แตกออกมาใหม่นี่ตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ตัดแต่งกิ่งเขาให้ แบบว่าให้เขาอยู่ทรง ไม่แบบว่า control เขาไว้อะค่ะ นะคะ ไม่งั้นก็โอ้โหแผ่กิ่งก้านสาขาต้นใหญ่เบิ่มเลยนะคะ เอาไว้แค่นี้ก็กินไม่ทันแล้วค่ะเนี่ยนะคะ นี่ค่ะมะระภูมิใจมากแบบออกลูกมาให้เก็บกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ย ทั้งใหม่ทั้งเก่ากำลังแบบว่า มีเก็บกินกันเป็นรุ่นๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็เก็บ ครั้งสองครั้งเนี้ยค่ะนี่ข้างล่างอีกลูกหนึ่ง นะคะ ก็ติดลูกออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็บำรุงกันไปนะ นี่ค่ะ มะละกอต้นสุดท้ายสูงมากดูนะคะ แต่ว่าลำต้นเขาไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะเขายังไม่สมบูรณ์ ยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าก็เป็นกระเทยอีกค่ะ ดูจากที่ออกดอกเป็นช่อๆนะคะ สูงมาก อันนี้คือต้อง บันไดปีนเท่านั้นค่ะ เวลาจะเก็บ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวอีกสักพักค่ะ ปล่อยให้เขาเป็นลูก ขึ้นมาเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะฟันออกเลยค่ะ ให้เขาขึ้นมาใหม่นะ ฟันออกสักครึ่งนึงนะ ฟันออกเพราะว่าเขาติดสายไฟข้างบน ติดสายไฟแล้วว่าจะฟันครึ่งนึงนะคะ ให้เขางอกกิ่งใหม่ออกมาแล้วก็ เขาจะได้ มีสารอาหารเลี้ยงลำต้นเขาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เลี้ยงลำต้นให้โตก่อนเขาจะได้สมบูรณ์เวลาออกกิ่งออกก้านมาใหม่เขาก็จะได้ติดลูกเลยนะคะ มันสูงเกินไปแล้วก็เก็บไม่ถึงอีกอย่างคือสายไฟตรงนั้นคุณสามีเลือก แบบว่าลืมดูสายไฟนะคะ ต้นลูกพลับนะคะ ก็โตค่ะ โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ต้นลูกพลับนี่ ก็ปีนี้ไม่ติดดอกนะคะ ปีที่แล้วติดนะ แต่ก็ไม่ได้กิน ดอกร่วงหมดนะคะ ถึงไม่ร่วงก็ลูกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ เนี่ยค่ะ ปีหน้าอีกปี2ปีน่าจะได้กินนะคะ โอเคค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ใช้สปริงเกอร์นะคะ ระบบรดน้ำอัตโนมัตินะคะ นี่ใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำให้ตอนเช้านะคะ ไม่ต้อง นุ้ยรดอัตโนมัตินี่ทุก2วันนะคะ วันเว้นวันว่างั้นดีกว่าวันเว้นวัน เพราะว่า จะได้รดหญ้าด้วยนะคะ ดูหญ้าเขียวแบบว่า เขียวดีเดี๋ยว อาทิตย์นี้คุณสามีต้องตัดหญ้าอีกแล้วค่ะ ตัดกันแทบทุกอาทิตย์เลยนะคะ เนี่ยหญ้าเขาเขียวมากนะคะ ข้างนอกบ้านนู่นก็เขียว แฮปปี้ค่ะ อยู่ในสวน มะม่วงต้นนี้หลายปีแล้วนะคะ ออกลูกมาดอกก็ร่วงหมดนะ ไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้กินไหม ไม่รู้ว่ามะม่วงไทยกับมะม่วงเม็กซิกันอันไหนจะติดดอกก่อนกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ ก็ให้มาดู ความสุขหาได้รอบตัวนะคะ ก็อยู่บ้านเนี้ย อยู่แค่ในสวนนี้เราก็มีความสุข ได้มองอะไรสีเขียวๆแล้วมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ เป็นกันหรือเปล่าคะ เวลาเราอยู่ในสวน ดูผลผลิต ดูสิ่งที่เรา ดูแลรัก ดูแลทนุถนอมมาให้เขาเติบโตขึ้นมาเงี้ย เห็นแล้วเรามีความสุขเขาออกผลผลิตให้เราได้กินเนี่ย เราก็แฮปปี้สุดๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เผื่อใครจะเป็นไอเดียนะคะ อย่างที่พ่อหลวงเราเคยบอกไว้นะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียง เพียงพอพอเพียงก็คือเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลยนะคะ แค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุขได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นุ้ยฝากไว้เท่านี้นะคะ ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย